การขึ้นไลฟ์แล้วไม่มีคนดูนะครับเป็นเรื่องที่ปกติมากๆครับทุกคนปกติจริงๆนะครับแต่วันนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าถ้าหากว่าคุณขึ้นไลฟ์นะครับแล้วไม่มีคนดูคุณทำยังไงได้บ้างครับข้อแรกนะครับคือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าระบบการนำส่งไลฟ์เนี่ยนะครับมันจะนำส่งเมื่อคอนเทนต์หรือว่าในตัวไลฟ์ของคุณมันน่าสนใจครับคุณจะต้องพยายาม entertain ครับคุณต้องพยายามดึงดูดคนเข้ามาดูคุณให้ได้ครับโดยวิธีการพูดอะไรต่างๆนานาหรือจะมีกิจกรรมอะไรก็ได้ครับในการดึงดูดคนเข้ามาที่สำคัญเลยนะทาง TikTok นะครับเขาจะนำส่งครับให้คนเห็นเยอะขึ้นครับตัวอย่างง่ายๆถ้าหากคุณสังเกตนะมันจะมีการยอดวิวเนี่ยมันจะมีสูงขึ้นครับจาก 5 คนเป็น 10 เป็น 20 เป็นหลักร้อยก็มีเหมือนกัน แล้วมันก็จะตกลงมาครับหน้าที่ของคุณคือพยายามดึงดูดคนเหล่านั้นนะให้ดูอยู่กับคุณให้ได้นะครับนี่คือข้อแรกครับและข้อที่2นะครับคือเรื่องของคอนเทนต์ครับคุณเคยสังเกตไหมว่าถ้าหากว่ามีคอนเทนต์ที่คุณทำไปหน้าช่องนะครับแล้วคอนเทนต์นั้นเกิดไวรัลขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่เห็นคอนเทนต์นะครับเขาจะตามมาดูคุณบนไลฟ์สดด้วยครับประเด็นสำคัญคือคนนะไม่ค่อยไปโฟกัสในการทำคอนเทนต์ครับให้มันมีคนเห็นคอนเทนต์ก่อน แล้วค่อยดึงคนจากคอนเทนต์นะมาดูในไลฟ์ล่าสุดเนี่ยนะครับผมเห็น message โชว์ขึ้นมาครับว่า วันนี้คอนเทนต์ตัวนี้ของคุณไวรัลแล้วมีคนเห็นเยอะมาก กดปุ่มไลฟ์เดี๋ยวนี้ มีใครเคยเห็นสัญลักษณ์นี้บ้างนะครับ เพราะอะไรครับเขาต้องการที่จะบอกว่าถ้ามีคอนเทนต์ที่ไวรัลคนที่เห็นคลิปเขาจะตามมาดูในไลฟ์ครับ ล่าสุดเนี่ยมีตัวอย่างหนึ่งครับ คือคอนเทนต์ของเขาเนี่ยไวรัลขึ้นมาเพราะว่าเขาทำคอนเทนต์ดราม่าครับให้คนถกเถียงกันครับ หลังจากนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนตามมาดูในไลฟ์ครับ แล้วคนตามมาถามว่าเธอจะดราม่าทำไม เธอจะร้องไห้ทำไม เห็นไหมว่า คนตามมาจากคอนเทนต์มากนะครับไปดูในไลฟ์ดังนั้นวันนี้ครับถ้าหากคุณอยากจะแก้ 2 จุดครับ จุดแรกคือแก้เนื้อหาในไลฟ์และ 2 หมั่นทำคอนเทนต์ให้เกิดไวรัลและดึงคนจากคอนเทนต์มาดูไลฟ์คุณนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมเอาไว้นะครับ ผม Kru Kun สอนการตลาดออนไลน์ครับ